สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไป การงานการเงินความรักนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่จะออกจะอ่านให้เพิ่มเติมของราศีกุมลัคนากุมใน 2 เดือนนี้นะคะ มาอัปเดตกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ราศีกุมคือผู้ที่เกิด 13 นะคะ กุมภาถึง 14 มีนาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลย ถ้าคุณผูกดวงอยู่ลัคนากุมก็ดูได้นะคะ แต่แน่นอนล่ะค่ะดวงที่วางอยู่ตรงนี้ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของคุณทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวม คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ถ้าพูดถึงความรักไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ กุมขานะคะ2 เดือนนี้ 10 ไม้เท้านะคะ ราศีกุมเป็นเสาหลักครอบครัว เป็นนะคะเป็นเสาหลักของตัวเองด้วยเนาะ นะคะตรงนี้ 10 ไม้เท้าแปลว่าคุณเห็นไหม มันผลิใบผลิดอกหมดเลย งานช่วงนี้น่าจะเยอะนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ งานเยอะไม่เป็นไรเงินก็มาตามนั่นนะคะ เห็นไหม8 เหรียญเงินเข้ามาหลายช่องทาง หรือมีโอกาสนะคะ การเงินการทองเข้ามาหลายช่องทางนะคะ โอกาสมาแล้ว แต่ถ้าท่านใดบอกว่ามาหลายช่องทางได้ไง ตอนนี้ทำทางเดียว งั้นถ้าโอกาสมาจังหวะมาคำว่าหลายช่องทางคุณก็ต้องรู้แล้วว่า8 เหรียญนี้มันหมายถึง ความสามารถดึงออกมาว่าคุณชอบอะไร แล้วคุณทำอะไร หรือเราคิดจะเรียนรู้อะไร มันอาจจะเป็นงานทั้งประจำงานเสริมก่อเกิดรายได้ให้เราด้วย นะคะหมอไม่รู้ว่าคุณได้เงินก้อนอะไรหนึ่งเงินก้อนนี้ นะคะอันนี้เป็นเงินจากการทำงานน่าจะหลายช่องทาง บางท่านอยากจะเก็บเงินเก็บทรัพย์หมอว่าคุณจะมีโอกาสเก็บเงินได้มากขึ้น9 เหรียญอาจจะเป็นเงินเช่น นะคะบางคนรอขายที่ขายทาง หรือบางท่านอยากได้ที่ทางก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือเงินจากโชคลาภหรือค้าขายช่วงนี้นะคะสะพัดหลายทาง The World นะคะ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดหมอมินว่าชาวราศีกุมลัคนากุม สาวน้อยที่เต้นในช่อมะกอกแปลว่าความสมบูรณ์ ความเขียวขจีแปลว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณทำมามีโอกาสประสบความสำเร็จนะ คนเห็นคุณเห็นค่าของเรา The Temperance หมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่เข้ามา ช่วงนี้หมอมินว่า คุณน่าจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ เช่น คำว่าปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะดวงเนาะดาวย้ายละหมอพูดเลยนะดาว หนึ่งนะคะ เปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อย นะคะตรงนี้ บางคนนะคะอาจจะเปลี่ยนมากบางคนอาจจะเปลี่ยนเร็วมันขึ้นกับอยู่ในดวงเรา ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันถูกไหมคะต้นบุญวาสนายังไม่เหมือนกันแล้ว ความพยายามของเราแตกต่างกัน นะคะมันคงไม่ตรงกับทุกคน แต่ได้ Temperance แปลว่าการเปลี่ยนแปลงหนึ่งถ้าเราคิดว่าเอ๊ะเรามีข้อบกพร่องตรงไหนที่ผ่านมาหรือเราดีอยู่แล้ว เราอาจจะอยากให้ดีเพิ่มเติม เราอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะ หรือเราเปลี่ยนแปลงจริงเลยเช่น โยกย้ายสาขางานนี้ไปสาขานั้นโยกย้ายที่อยู่อาศัยนำสู่สิ่งที่ดีมาให้คุณ The Star ดวงดาวโดดเด่นอันนี้ราศีคุณนะคะราศีกุมขึ้นมาเลย ราศีกุมเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่ฉลาดด้วยธาตุลม นะคะ บางคน นะคะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วคุณไม่ใช่แบบไปพูดไปอะไรนะคะ ความฉลาดคุณอาจจะดูอยู่เงียบๆห่างๆนะคะจำเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จนะคะ คุณเรียนรู้ง่ายนะคะ และเป็นคนสวยคนหล่อด้วย ชอบเก็บตัวนะคะThe Empress นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาแน่นอนละหมอต้องพูดเลยว่ามันเหนื่อยนะ เห็นไหมคะ ควีนถือดาบเนี่ย นะอึดอัดกดดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะ5เหรียญคือเงินอาจจะหมุนเงินไม่ทันก็ได้นะคะ เป็นปัญหาหรือสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องเงินทองอึดอัดไปหมดเลยนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้นะคะมันจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มันจะโชคดี นะคะงานที่คุณทำอาจจะประสบความสำเร็จมีคนเห็นคุณเห็นค่าของเรา ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะดวงดีไพ่ตรงนี้นะคะ ขึ้นมา ถ้าเป็นความรักที่นี่หมอพูดนั้นหนึ่งนะคะ ความรักณตอนนี้ อันนี้จะไปบอกว่าราศีกุมภ์ผิดหวังทุกคนไม่ได้ เพราะไพ่มันออกมาแบบนี้ดูนะคะ ถ้าโสดอาจจะโสดมีเกณฑ์หรือถ้าคุณคุยกับใครช่วงนี้ คนคนนั้นคุณเห็นไหมคะ The Emperor กับ Empress Emperor นี่ไพ่จักรพรรดิตีคู่มากับไพ่จักรพรรดินี หมอจะพูดง่ายๆราชาคู่กับราชินี นะคุณกับคนนี้คู่ควรที่จะได้อยู่ด้วยกันคู่ควรที่จะเป็นแบบเอาง่ายๆว่าดวงบุพเพสันนิวาสนะคะผู้คุณสองคนนะคะยังรักกัน นะคะเป็นความรักที่ สมควรที่ความรักความสมหวังของคุณมันอาจจะได้โอกาสพัฒนามากกว่าเดิม The World มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคหมอต้องพูดเลยบางคนก็เป็นเกี่ยวกับอายุ ที่แตกต่างหน้าตาทางสังคมความคิดที่แตกต่างก็ได้นะคะหรือต่างชาติต่างภาษาแต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ต่างกันนะคะมันไม่ได้แตกแยก ความรักท่านให้ความเข้าใจและปรับจูนเข้าหากันพวกคุณยังเป็นคู่กันนะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะคุยกันน้อยลงเพราะต่างคนต่างทำงานหรือเปล่าท่านบอกให้หวานกันนิดนึง แต่ถ้าโสดก็มีเกณฑ์พบคนรู้ใจนะคะเนี่ยคู่บุพเพสันนิวาสคนที่คุณคู่ควร สมน้ำสมเนื้อหมายถึงว่าพฤติกรรมการกระทำที่เราดูแลกันค่อยๆศึกษาดูแลกันไปนะคะแต่สม่ำเสมอคุยกันทุกวันไพ่นี้ขึ้นมาเป็นความรักที่คุณกับเขาอาจจะเคยผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวหรือเคยผิดหวังมาก่อนนะสามดาบตรงนี้มาเนาะเคยผิดหวังมาพวกคุณเลยเข้าใจ รักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่ เราอบอุ่นนะคะเพื่อนๆตรงนี้ไพ่ออกมาในโทนดีหมอจะอ่านไพ่ดีนะคะตรงนี้นะคะแต่ที่ผ่านมาหมอบอกเลยว่าโอ้คุณช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน ที่ผ่านมานะคะเหน็บหนาว นะคะความรักความสัมพันธ์รู้สึกว่าอุ๊ยบางคนก็พูดตรงเกินไปเจอความรักที่กดดันกันพูดจาทิ่มแทงหัวใจกันหรือสภาวะที่ต่างคนต่างน้อยเนื้อต่ำใจไม่แคร์กันไม่ค่อยสนใจหรือถูกเพิกเฉย สามดาบนะคะความรักความสัมพันธ์ เราเข้าไปในสามเศร้าผู้อื่นหรือเขาดึงใครเข้ามาสิ่งที่ได้คือความเจ็บและเสียใจหมอมินว่ามันจะต้องจบ The World คือไพ่จบนะคะแบบ complete ที่เราคิดและทบทวนมาดีแล้ว หมอมินว่าถ้าโสด ถามว่าคุณกระตือรือร้นที่จะหาความรักไหมไม่หรอกค่ะ หมอมินว่าคุณก็อยู่ในหมวดในโซนรักตัวเองมากขึ้นดูแลใส่ใจโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานแต่แล้วหมอมินว่าก็มีคนเข้ามาเห็นไหมคะไพ่ตีคู่มาคนนี้ นะคะพบรักพบคนที่เข้าใจนะคะจักรวาลจะดึงคนที่ใช่เข้ามาหาเรา นะคะแต่ถ้าคุณคุยอยู่คบอยู่แปลว่าความรักคือความเข้าใจนะคะ ตรงนี้นะ นะพัฒนาได้ อ่ะมาดูความรักใน2เดือนนี้กันบ้างของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ ราศีกุมภ์นะคะ อาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ กุมลัคนากุมภ์ด้วยกันเอง ราศีเมษลัคนาเมษธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ คนไกลได้ด้วยนะคะ ความรัก นะคะ ตรงนี้นะ5ดาบที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้หมอมินว่ามีคนห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะ หรือความรักระวังนะคะ ระวังมีปัญหาชอบเอาชนะคุยกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ บางคนอยู่ใกล้กันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ อันนี้คิงถือไม้เท้านะคะ Knight of Swords นะคะ Knight of Wands 1นะคะ2เหรียญ The Judgment นะคะ ชาวราศีกุมภ์เป็นคนมีเซนส์เนาะ เป็นคนมีลางสังหรณ์เห็นไหมคะ มีดวงตาที่3หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองคุณอยู่นะคะ ถ้าคนที่ไม่ใช่มันต้องหมดวิบากกรรมต่อกันนะคะ1ถ้วย เพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ2ถ้วยนะคะ ขึ้นมา2รอบแล้วนะ1เหรียญนะคะ8ไม้เท้า นะคะ ไนท์อันนี้ไนท์ถือเหรียญนะคะ1เหรียญ นะคะ Wheel of Fortune นะคะ2ไม้เท้า10เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ตรงนี้เนาะ คิงถือดาบ คุณจะได้พบเจอความรักที่ จริงจังและชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ1เป็นการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่า1ถ้วย1เหรียญขึ้นมา คุณจะได้พบเจอความรักถ้าโสดนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้พบคนที่เข้าใจ2ถ้วยขึ้นมา2รอบแล้วนะคะ คนที่เรียนรู้กันไปเป็นความรักที่พร้อมที่จะให้และได้รับพอๆกัน2เหรียญนี้มัน balance นะคะ เป็นความรักที่อาจจะคนที่เดินทางบ่อยหรือทำงานเกี่ยวกับรถนะคะ ใกล้ไกลก็ได้นะ คะเป็นความรู้สึกที่นะคะชัดเจน ไพ่ตรงนี้นะคิงถือดาบนี้ชัดเจนมาพร้อมกับความชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะสองไม้เท้าอาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อน เป็นความรักที่ Wheel of Fortune นะคะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานำพามาเจอกัน กรณีบางคนที่คุยหรือคบกันอยู่มีโอกาสที่จะจริงจังและชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะคะ10เหรียญนะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้พบครอบนะคะได้พา ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ในพบครอบครัวใครครอบครัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ พาไปแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ นะคะ หมอมินขอดูนะคะ เรื่องงานกับเรื่องเงินบ้างนะคะ The Empress นะคะ ใบแรกเลยความอุดมสมบูรณ์นะ7ถ้วยนะคะ คุณคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมแน่ๆเลย7ถ้วยใบนี้นะคะ กำลังมองหาโอกาสให้ตัวเอง นะคะไพ่ตัวนี้ คิงถือดาบนะคะกำลังคิดอยู่นะคะ นะคะ1เหรียญมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆนะคะ มีโชคลาภด้วยนะ ไพ่ตรงนี้นะคะ8เหรียญการเงิน9เหรียญค่ะ การเงินการทองมั่นคง The Sun นะคะ มีโอกาสนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมีรถ มีบ้าน หรือประสบความสำเร็จนะคะ The Sun เนี่ยมีชื่อเสียงโดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเนื้อหอมนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ย8เหรียญมีแต่เรื่องเงินขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้9เหรียญ อันนี้8เหรียญอยู่ในพื้นดวงของคุณเลย อันเดียวกันนะคะ การเงินการทองบ่งบอกสถานการณ์ที่เริ่มมั่นคง มีโอกาสทางการเงินการทองมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ สิ่งที่คุณทำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ขึ้นมา หรือทำมานานมีโอกาสนะคะ ได้เงินได้ทอง หมอว่าคุณอยากเก็บเงินเก็บทรัพย์ได้มากขึ้นนะคะ ถ้าได้เงินมานะ ไพ่ตรงนี้Queen of นะคะ Queen of Wands เป็นไพ่ของคนที่ขยัน เป็นไพ่ของคนที่ทำมาหากินนะคะ ตรงนี้นะ Queen ถือเหรียญนะคะ เงินทองเริ่มมั่นคงนะคะ มีแต่เรื่องเงินเลยอะค่ะชาวเนี่ยงานของคุณจะรับไม่ไหวเห็นไหมคะ มีคนติดต่อ มีคนสื่อสารเข้ามา หรืองานเข้ามาเต็มไปหมดนะคะ พร้อมกับการเงินการทองที่เข้ามาด้วยนะคะ มันต้อง balance นะงานเยอะเงินก็เยอะตามดูนะคะ8เหรียญ9เหรียญขึ้นมาหมดเลย หมอมินว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอาจจะเริ่มเรียนรู้อะไร คุณชอบศาสตร์หมอดูไหมไพ่ยิปซีโหราศาสตร์พวกนี้นะคะ หมอมินว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ตรงนี้หรือกำลังเรียนรู้อะไรอยู่ นะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ The Star ดวงดาวโดดเด่นประสบความสำเร็จ ราศีกุมนะคะ ดวง2เดือนนี้ของคุณมันมีอะไรที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเปลี่ยนแปลงนำสู่สิ่งที่ดีมาให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเงินทองก็เข้ามานะคะมั่นคงนะคะเก็บเงินเก็บทรัพย์ได้9เหรียญมีเงินเกี่ยวกับโชคลาภหรืออะไรที่คุณ นะค้าขายธุรกิจช่วงนี้ถามว่าบูมไหมบูมนะคะ ตรงนี้นะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่าค่ะ แนะนำเรื่องทั้งการเงิน งานความรักนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าสุขภาพระวังเจ็บเข่านะคะ เจ็บแขนพวกนี้นะคะ คิงถือดาบ Magician นะคะ ควีนถือถ้วยนะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะThe Judgment นะคะสำหรับนี้ นะคะ ถ้าอะไรก็ตามคุณเห็นไหม8ถ้วยอะไรก็ตาม ที่คุณรู้สึกว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่สำคัญเราไม่มีค่าเราทำทุกสิ่งอย่างดีแล้วหมอว่าประตูนี้คุณจะเดินออกไปแล้วเปิดเป็นประตูก้าวใหม่ ก้าวออกมาจากสิ่งนั้นนะคะเพื่อประสบความสำเร็จของคุณ หมอมินว่าไม่อย่ากังวลบางสิ่งบางอย่างถ้าเราเรียนรู้หรือมีประสบการณ์หรือไม่ก็เราก็เริ่มคิดเริ่มทำ ลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จ หมอมินว่าคุณเป็นคนมีเซนส์เป็นคน มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเลยค่ะราศีกุมภ์นะคะไพ่2ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยหมอว่าช่วงนี้คุณมีเซนส์เป็นพิเศษบางคนชอบศาสตร์หมอดูคุณเรียนรู้นะหรือชอบอะไรพิเศษนะคะตรงนี้นะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ลงมือทำประสบความสำเร็จส่วนความรักคุณบอกอะไรที่มันไม่ใช่มันไม่ชัดเจนคิงถือดาบคุณจะตัดไปหมอมินว่าคุณจะได้พบเจอความรักที่ใช่สำหรับเราโสดมีโอกาสได้พบคนที่เป็นคู่กัลยาณมิตรนะคะจักรวาลจะนำคนทั้งคู่มาเจอกันนะคะแล้วถ้าบางท่านที่คบอยู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ ขอบคุณมากมายราศีกุมภ์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปแต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะค่าครูหมอก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ แต่หมอขอพูดนิดนึงนะคะ คิวหมอไม่ได้ยาวมากนะแต่ถ้าทักเข้ามาแล้วนะคะวันนี้มีคิวว่างไหมลองดูนะคะนี้จะ3 ทุ่มละ มันไม่ว่างหรอกค่ะวันนี้ <laughs> ลองคิดดูคิววันนี้มันต้องเต็มตั้งแต่เมื่อวาน นะคะหรือวันก่อนนะคะคุณต้องพร้อมรอคิวได้นะคะโอนจองอาจจะได้ 2-3 วันนี้เรื่องปกตินะมันไม่ได้คิวยาว นะเป็น2 อาทิตย์เป็นเดือนไม่ใช่นะคะตรงนี้ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนหมอนะคะสวัสดีค่ะ